เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวาตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องส่งเกียร์ครั้งสุดท้ายโดยดองกี้ตอนที่ 13 นะครับ นิยายเรื่องนี้มีอีบุ๊กถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทางทวิตเตอร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน video call ผมนั่งคุยเฟซกับพี่แบร์ 20 นาทีก็ต้องกลับไปทำงานต่อ เพราะเฮียมาตะโกนเรียกเสียงลั่นร้าน ใน 20 นาทีที่คุยกันส่วนใหญ่พี่มันเป็นฝ่ายถามเรื่องส่วนตัวเหมือนว่าพี่มันอยากรู้จักผมให้มากขึ้น อย่างชอบกินอะไร ชอบสีอะไร อยากไปเที่ยวที่ไหน ชอบหรือไม่ชอบคนยังไง blah blah มันก็สนุกดีอะเพราะคนอื่นๆที่เคยคุยหรือเคยมาจีบผม ชอบหยอดแต่คำหวานๆทำเหมือนผมเป็นสาวแรกแย้มที่แพ้กับคำพวกนั้น นอกจากผมจะไม่เขินแล้วผมยังจะอ้วกมากกว่า จะปิดร้านแล้วเหรอ ปลามว่าเราเพิ่งเปิดเองนี่ กลับเข้ามาข้างในร้านผมก็ต้องแปลกใจ ที่ตอนนี้ร้านไม่มีคน แล้วทั้งที่ในตอนแรกคนยังเยอะอยู่เลย พอมองนาฬิกาบนผนังร้านมันก็เพิ่งเดินบอกเวลาว่าตอนนี้2 ทุ่มเป๊ะ เฮียมันจะไปไหนอะทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ ผมจะได้ไม่มา เปิดไม่กี่ชั่วโมงเองเนี่ย เฮียขี้เกียจว่าจะกลับบ้านไปนอน เราก็กลับด้วยเลย อย่าพูดเหมือนปลามจะอยู่ต่อได้ปะเฮียไปหัวเราะให้ผมเข้าไปเปลี่ยนชุดที่ถอดไว้ในห้องจะได้กลับบ้านกัน พอผมขึ้นไปนั่งบนรถเฮียมาจัดการล็อกร้านและตรวจความเรียบร้อยก่อนขึ้นมาประจำที่แล้วขับกลับบ้าน ผมทักไปหาพี่แบร์มันว่ากลับแล้วนะ เพราะเฮียมันขี้เกียจ ตอนแรกพี่มันจะมารับผมเอง แต่ผมถ่ายรูปให้ดูว่าอยู่บนรถแล้ว พี่มันเลยขอคอลวิดีโอแทน แต่รอให้ผมกินข้าวกับอาบน้ำเสร็จก่อน เรียนเกษตรเป็นไงบ้างแล้ว ดีกว่าบริหารไหม โอ้ยโคตรดีอะเฮีย ปลามชอบมากเลยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะลองไปดูสวนผักหลังตึกอะเห็นรุ่นพี่บอกว่าคณะเกษตรมีพื้นที่ปลูกผักปลอดสารพิษ นักศึกษาหลายๆคนก็เหมือนได้ลองทำงานไปด้วยเลย ผมตั้งใจจะไปที่สวนผักหลังตึกคณะอยู่ เขาทำพื้นที่ให้นักศึกษาได้เพาะปลูกผักปลอดสารพิษ ได้ทดลองเพาะเลี้ยงแมลงที่ใช้บริโภค แมลงอาหารสัตว์ ได้ทดลองทุกอย่างที่เรียนมา บางครั้งก็โดนนักศึกษาจากภาควิชาคหกรรมมาขโมยผัก แต่แลกเปลี่ยนเป็นอาหารอร่อยๆหลังทำเสร็จแทน ฟังดูน่าสนุกกว่าคณะเดิมอีก จริงๆก็ตั้งใจว่าในเมื่อเรียนตามที่ครอบครัวต้องการแล้วก็ต้องตั้งใจให้ถึงที่สุด จบไปจะได้ช่วยงานที่บ้านแบ่งเบาภาระป๊ากับม้า แต่พอมองคนอื่นๆที่ได้เล่นสนุกได้หัวเราะ ผมก็อิจฉานะ และยิ่งแถวที่ไอ้แคทอยู่มีเรื่องให้เสือกมากมายมันยิ่งน่าอิจฉาเข้าไปอีก ผมโชคดีจริงๆอ่ะที่ป๊ากับม้าอนุญาตให้ย้ายได้ ไม่งั้นป่านนี้ผมคงเฉาตายคากองงานแล้ว เออเฮียไป ปลามถามอะไรหน่อย ว่า เฮียจะมีหลานให้ป๊ากับม้าจริงๆเหรอ แล้วพวกหนุ่มๆที่เฮียควงล่ะ ทุกคนที่เฮียควงล้วนทำข้อตกลงกันทั้งนั้น ระหว่างเรามีแค่เซ็กซ์ส่วนเรื่องหลาน ถ้าปลามั่นใจว่ายังไงก็คงได้คบกับไอ้แบร์อะไรนั่น เฮียจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ก็คงเป็นเรื่องหลานนี่แหละนะ เฮีย ขอบคุณนะครับ ปลามรักเฮียที่สุดเลย ผมซบไหล่เฮียและถูหน้าอ่อนๆเฮียแค่หัวเราะและเหยียบคันเร่งเพื่อให้ถึงบ้านเร็วๆนี่ง่วงขนาดนี้คือโดนรีดมาเหรอพอมาถึงบ้านเฮียก็ไล่ผมลงจากรถเพราะเฮียจะเอารถไปเก็บผมเดินเข้าบ้านพร้อมเปลี่ยนใส่สลิปเปอร์และเดินตรงขึ้นห้องเลย ผมกะว่าจะเอาชุดนักศึกษาตัวเก่าไปใส่ตะกร้าก่อนก็มันยังไม่ได้ซักเลยอะตั้งแต่นอนหอพี่หมีแม้จะแค่คืนเดียวมันก็สกปรกนะ เหนื่อยจริงเว้ย ทิ้งตัวลงบนเตียงหลังจากการเอาชุดใส่ตะกร้าเรียบร้อยผมนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างสบายใจและแสนคิดถึงเตียงที่รักหากกันวันเดียวเหมือนห่างเป็นปี ฮือลูกพ่อผมจุ๊บเตียงรัวๆแล้วดึงผ้าห่มมากอดมารัดฟัดอย่างกับมันเป็นลูกหมาตัวน้อยๆผมทำแบบนี้อยู่ราวๆ3 นาทีก็ลุกไปอาบน้ำเพราะมีนัดจริงๆแอบลืมแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียง message เด้งเลยต้องลุกไปอาบน้ำส่วนเรื่องข้าวไม่หิวอะไว้หิวแล้วค่อยลงไปกินข้าวแล้วกัน ตื่นเต้นทำไมวะไอ้ปลามตบแก้มเรียกสติแล้วอาบน้ำให้เสร็จๆไปแต่กว่าจะอาบเสร็จก็กินเวลาอีก30 นาทีจริงๆไม่ใช่คนอาบน้ำนานขนาดนี้แต่ผมเผลอเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำเลยกินเวลามากขนาดนี้ถ้าไม่ติดว่านัดกับพี่มันไว้เผลอๆเป็นชั่วโมงก็แหมคอนเสิร์ตที่ไหนจบแค่20หรือ30 นาทีเล่าไม่ใช่มินินะฮะ full con เลยล่ะ ผมเอาชุดนอนมาใส่แล้วทาครีมบำรุงหน้าสักหน่อยก่อนกระโดดขึ้นเตียงแล้วหยิบโทรศัพท์มา ผมทักพี่แบร์ไปว่าเสร็จแล้วประมาณ3 นาทีได้พี่มันถึงได้อ่านแต่ไม่ตอบนะครับเพราะพี่มัน call video มาเลยผมนับ1 ถึง 3ในใจแล้วรอสักพักค่อยกดรับแหมเสนอให้เขาจีบเองก็ต้องเล่นตัวหน่อยสิเว้ยจะรับง่ายๆได้ไงอะ กินข้าวแล้วใช่ไหม พอเห็นหน้ากันปุ๊บพี่มันก็ถามเรื่องข้าวเลยพี่แบร์ตอนนี้ไม่ได้ใส่เสื้อเลยแต่ช่วงล่างน่าจะใส่นะผมไม่เห็นหรอกเพราะในกล้องเห็นแค่หัวถึงหน้าอกที่มีแต่กล้ามผมลูบๆหน้าอกตัวเองแล้วถอนหายใจโคตรแตกต่างเลย ยังไม่ได้กินนะ ผมยังไม่หิวเลย ไว้หิวค่อยเราไปกินแล้วพี่อยากกินยัง เรียบร้อยครับ แล้วเราจะนอนเลยไหม พี่หมีมันถามและยิ้มหล่อทะลุกล้องมาผมส่ายหัวแล้วค่อยๆไถตัวลงนอน สายตาก็มองหน้าจอที่มีพี่แบร์อยู่ข้างใน คือพี่มันไม่คิดว่าผมจะแปลกๆแล้ววะก็เกือบๆจะเสียตัวแต่ทำไมพี่มันชิวๆจังอะ ยังไม่นอนนะแต่ผมเตรียมไว้ก่อนไงเพื่อหลับคาโทรศัพท์ เตรียมตัวก่อนด้วย น่ารักดี พี่แบร์มันยิ้มใส่กล้องอีกแล้วก่อนก็มองอะไรไม่รู้บนตักและเหมือนความสึกผมมันจะทะลุจอไปสะกิดพี่มัน พี่แบร์ถึงได้กดกล้องลงให้ผมเห็น บนตักพี่มันเป็นแล็ปท็อปกำลังเข้าหน้าเฟซอยู่ด้วย พี่มันก็เลื่อนหน้า feed ข่าวให้ผมดู มันไม่มีอะไรเลยนอกจากคนที่แชร์อะไรเศร้าๆแต่มันจะมีพวกแชร์อยู่2ประเภท 1. แชร์เพราะเศร้าจริงๆ 2. กูอยากแชร์มันโดนใจ แชร์เหมือนโดนหักอกแต่จริงๆไม่ผมก็เคยแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วผมไม่อยากโดน3ตัวมันด่าขี้เกียจด่ากลับเพราะปากผมคนเดียวสู้ปาก3ตัวมันไม่ได้ยิ่งไอโซ่นะด่าทีผมแทบร้องไห้มันด่าแรงไง เงียบๆทีแต่พอด่าปุ๊บเหมือนถูกค้อนของพี่ทอทุบลงกลางใจ แล้วพี่จะนอนตอนไหนอ่ะ คงอีกนานเลย พรุ่งนี้พี่ว่าจะโดดอีกวัน พี่ไม่ได้อยู่หอปะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่า background นี่มันไม่ใช่ ครับพี่กลับมาบ้านนะพอดีมีเรื่องต้องจัดการและเหมือนทุกอย่างจะสำเร็จด้วยดี พี่มันยกยิ้มและเหลือบสายตาขึ้นมองผมโดยที่ไม่เงยหน้าขึ้นมา นึกออกปะครับ แบบพี่มันกำลังจดจ่อกับแล็ปท็อป แต่พอพูดกับผมพี่มันแค่ยกยิ้มบางๆที่มุมปาก และเหลือบสายตาขึ้นมอง เหมือนถูกชกด้วยความหล่ออะไอ้เวง แล้วไหนจะช่วงบนที่อัดแน่นด้วยหุ่นหมีอีก ฮุกนี่ถ้าผมเป็นผู้หญิงนะ ผมท้องไปแล้ว แล้วพี่ไม่มีงานอะไรทำเลยเหรอ ปี 3น่าจะเรียนหนักดิ หนักแค่ไหนถ้ามีคำว่าขี้เกียจค้ำคอมันก็ยากที่จะทำ หรือเราไม่เคยขี้เกียจ บ่อยเลยอะ <laughs> ผมหัวเราะลั่นห้องและใช้เท้าคีบผ้าห่มที่ถูกเตะไปกองปลายเตียงขึ้นมาห่ม แอร์ก็ไม่ได้เย็นถึงขั้นหนาว แต่ทำไมผมรู้สึกหนาวๆวะ พอขับจนพอใจแล้วห่มผ้าเสร็จ ผมถึงได้มองกล้องเต็มๆ ตาถึงรู้ว่าผมหนาวอะไร ปลามหัวเราะน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ สายตาของพี่มันที่มองผมผ่านกล้องมันดูแปลกๆอะแล้วไหนจะรอยยิ้มนั่นอีก มันไม่ใช่รอยยิ้มที่ลามกทะลึ่งตึงตัง แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ผมหนาวๆ ก่อนจะก่อระเบิดปลื้มที่หน้า แต่ผมต้องรักษาฟอร์มทำหน้านิ่งๆเข้าไว้ ผมหัวเราะหล่อต่างหากเล่า แล้วพี่เล่นอะไรอะดูด้วยดิ ผมรีบพาเปลี่ยนเรื่อง พี่มันหัวเราะแล้วเปลี่ยนกล้องเป็นกล้องหลังแทน ผมได้ดูพี่มันเล่น Facebook และโซเชียลอื่นๆ พี่มันตอบแชทผู้หญิงด้วยอะแต่มันก็ให้ผมดูด้วย แถมบางครั้งก็ถามว่าจะตอบอะไรดี พี่มันก็ตอบตามที่ผมบอกตลอด ยังไม่ได้ให้อาหารอะไรเลยอะทำไมหมีตัวนี้เชื่องเชื่อง ทำไมพี่ไม่เห็นโหดเลยอะได้ข่าวเป็นสายโหดวิศวะไม่ใช่เหรอ มาเป็นแฟนพี่สิ เดี๋ยวก็รู้ว่าพี่โหดอะไร พี่แบมมันเปลี่ยนกลับมากล้องหน้าแล้วมองหน้าผมยิ้มๆ กูรู้ความหมายทันที ผมหันกล้องหนีและมุดหน้ากับหมอน คือแค่หน้าหล่อๆก็ทำให้ผมตายละ แล้วมาพูดแบบนั้นพร้อมรอยยิ้มสนๆนั่นอีก ตายอะตาย เริ่มจะเข้าใจไอ้แคทแล้วว่าทำไมมันเขินผู้ชายด้วยกันขนาดนั้น นอกจากหน้าตาที่หล่อใจสั่นแล้ว สถานะของเราก็ต่างกันด้วย ตำแหน่งอะคงเข้าใจกันเนาะ ผมไม่อยากอธิบายมาก ผมเขิน จะให้พี่มองโคมไฟเราอีกนานไหมปลาม เสียงติดขำของพี่แบร์ดังขึ้น ผมเลยหันกล้องกลับมาแล้วหัวเราะแห้งๆใส่พี่มัน พี่แบร์ส่ายหน้ายิ้มๆแล้วชวนผมคุยนั่นนี่ไปเรื่อย ยังไม่รู้เบื่อจนช่วงเที่ยงคืนน่ะ โครก ท้องผมก็ร้องทะลุผ้าห่มขึ้นมาเลย โคตรน่าอายอ่ะ และคือตอนนี้บ้านปิดไฟหมดแล้วด้วย จะแอบย่องไปกินอยู่ ผมหาหูฟังมาเสียบแล้วลุกออกจากเตียง หิวแล้วสินะ ท้องร้องขนาดนั้นไม่หิวมั้งพี่ พี่มันหัวเราะแล้วเข้า YouTube เปิดเพลงคลอเบาๆ ระหว่างที่ผมกำลังเดินลงไปที่ครัว เป็นเพลงสากลที่ผมเคยได้ยินในหนังอะเพลงนี้มันชื่อ Flashlight ของ Jessie J เปิดไม่พอร้องคลอไปด้วยครับ เสียงพี่มันเพราะดีนะเนี่ย พอลงมาที่ครัวแล้วผมจัดการเปิดไฟในครัว แล้วเอาอาหารแช่แข็งในตู้แช่มาเวฟ บ้านผมมีตู้แช่สำหรับอาหารแช่แข็งอยู่ ป๋าซื้อมาไว้ให้เฮียกับผม เพราะบางครั้งดึกๆลงมากินก็ขี้เกียจทำกันน่ะ เวฟเอาง่ายสุด กินอะไรเนอะ ผมเอาสปาเกตตี้มาเวฟอะรออีกแป๊บก็ได้กินละ ผมบอกพี่แล้วเปลี่ยนกล้องหลังให้พี่มันดูไมโครเวฟแทน พี่มันก็บ่นอะว่าอ้วน พูดคำว่าอ้วนไปสิบสิบรอบด้วยความหมั่นไส้ผมเลยยกเท้าขึ้นชี้ไปที่ไมโครเวฟ พี่แบร์มันขำลั่นจนผมต้องเอาหูฟังออกข้างนึงกวนตีนผมอะผมไม่ได้อ้วนสักหน่อย แถมกินแค่สปาเกตตี้เอง ต่อให้อ้วนแล้วจะทำไมอะผมอ้วนผมก็หล่อเหมือนเดิม เป้งเสร็จแล้ว ผมวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะพร้อมหูฟังและเดินไปเอาสปาเกตตี้ใส่จานก็มานั่งกิน ส่วนโทรศัพท์ก็ปรับเป็นกล้องหน้าแทน แล้วดึงหูฟังออกเพื่อที่ผมจะได้ตั้งโทรศัพท์กับแจกันดอกไม้บนโต๊ะได้ เห็นเรากินแล้วหิวเลยแฮะ พูดงั้นปุ๊บ ผมก็สูดเส้นดังซูดซอสคาโบนาร่าเลอะขอบปาก ผมเลยต้องเลียมันออกให้หมดแล้วกินต่อ แต่แค่กล่องเดียวผมไม่น่าจะอิ่มอะยังรู้สึกหิวอยู่เลย เดี๋ยวพี่มานะครับ เคครับ พี่แบร์มันวางโทรศัพท์แล้วลุกไปห้องน้ำผมเลยมองเพดานห้องพี่มาแล้วก็ซวกเส้นต่อ ลงไปเอากล่องใหม่มาเวฟ กล่องเดียวไม่อิ่มจริง ๆ ด้วย น้องปลามจะรู้ตัวบ้างหรือเปล่า ว่าการกระทำแบบไม่คิดอะไรของตน จะทำให้คนในจอถึงกับไปไม่เป็น แบบมองตั้งแต่แรก ตั้งแต่น้องกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าอย่างอร็ดอร่อย ตอนแรกก็หิวตามที่บอกกับน้องแต่ทว่า เสียงดูดเส้นเข้าปากดังมาเป็นระยะระยะ ซอสคาโบนาร่าสีขาวนั่นก็เลอะขอบปากน้องหมด แม่คิดว่าน้องคงจะลุกไปเอาทิชชู่มาเช็ดแต่เปล่าเลย ลิ้นสีชมพูแลบออกมาเลียซอสตามขอบปาก ปลายลิ้นตวัดเลียซอสตรงมุมปากทั้งสองข้างแล้วกินต่อราวกับไม่มีอะไร ใช่ มันไม่มีอะไรแต่ในหัวของแบร์ตอนนั้น มันคิดดีไม่ได้จริงๆ ซอสสีขาวเลอะปากน้อง พลันความคิดต่ำๆมันก็แล่นเข้ามาในหัว พร้อมกับภาพประกอบที่สมจริงระดับ Full HD หางของหมีที่อยู่ใต้บ็อกเซอร์ค่อยๆ กระดิกทีละนิดทีละนิด ก่อนจะตั้งตรงราวกับตกใจอะไรบางอย่างแม่ถ้าเป็นหมีจริงคงไม่มีหางให้กระดก แต่มันไม่ใช่กับหมีพันธุ์นี้ด้วยสิ หมีพันธุ์วิศวะมันมีหางที่พร้อมกระดกตลอดเวลาอยู่ไง 30 นาทีต่อมา นี่พี่มันหายไปตายในห้องน้ำเหรอ หรือตกชักโครกสิ้นลมหายใจไปแล้ว ทำไมมันนานแท้ ผมกินจนหมดกล่องที่3แล้วพี่มันยังไม่มาเลยเนี่ย ผมถอนหายใจแล้วกินต่อ สักพักพี่มันก็มา รวมๆ30 นาทีกว่าๆได้เลยนะที่หายไป นึกว่าตายคาห้องน้ำไปแล้ว <laughs> เกือบตายเหมือนกัน พี่มันบอกแค่นั้นก็เอาแต่นั่งจ้องแล็ปท็อป ผมขมวดคิ้วแล้วคว้าขวดน้ำขึ้นดื่มล้างปาก จ้องอะไรอ่ะ สาวเหรอ สิ้นประโยคผม พี่มันก็เปลี่ยนกล้องหลังให้ผมดูทันที พี่มันส่องเฟซผมอยู่ละดีนะที่ผมไม่ได้อัปเดตอะไรเลย เลยไม่มีอะไรให้ต้องอาย คราวหน้าพี่สอนเรากินสปาเกตตี้ดีกว่าวะ ไม่เอาอ่ะ ผมกินเป็นนี่ กินแบบลวกๆ เพราะอยู่ที่บ้านเนาะ ใครจะไประเบียบเป๊ะๆตลอดเล่า ก็มันไม่ดีต่อใจพี่นี่หว่า พี่มันพึมพำกลับมาเสียงเบามาก ผมเลยไม่สนใจเอาจานไปไว้ที่ซิงค์เอากล่องไปทิ้งแล้วปิดไฟขึ้นห้อง เดี๋ยวต้องไปแปรงฟันเตรียมนอนอีกคือพรุ่งนี้มีเรียน10 โมงด้วย เช้าเกิน ไม่ต้องวางนะ พี่อยากเฝ้ารอนอน ครับ สุดท้ายเลยต้องนอนไปทั้งๆแบบนั้น เคยเห็นแต่ในเฟซที่เขาแชร์กันแบบรักทางไกล แต่ผมกับพี่มันไม่รักกันไง แค่เปิดทางให้จีบ พอมาลองกับตัวเองแล้วแบบเขินๆน่ะ แต่ก็นอนหลับสบายกว่าครั้งไหนๆ หรือจริงๆแล้วผมแรดวะ เลยเขินอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้ ช่างเถอะ คิดมากไปก็เครียดเปล่าๆ นอนนอนดีกว่า ฝันดีครับ เออฝันดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ ประโยคนี้พูดต่อในใจ พูดออกไปพี่มันก็ได้ใจนะสิ เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 13 นะครับ เป็นไง เขาเริ่มมีโมเมนต์ดีๆต่อกันแล้วนะสองคนเนี้ย มันจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าใครอยากติดตามผลงานของคุณนักเขียนดองกี้เพิ่มเติม สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิป ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นักเขียนกันได้นะครับ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป เจอกันครับ สวัสดีครับ ผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด